คิดว่าคนนี้เป็นแฟนคลับศิลปินวงไหน รู้จักโฟเอ็ก
แต่งตัวเหมือนพันโฟอีก
พันอะ
ฟันเหรอ
ไลผมว่าไลน์ด็อก
เออ
Television Off ค่ะ
คนนี้เป็นแฟนคลับศิลปินวงไหนครับ
Only Monday
เป็นแฟนคลับวงเนฟครับ
สองคนนี้เป็นแฟนคลับอะไร
คนที่แคทมา ใส่เสื้อคนที่แคทมา
สองคนเป็นแฟนคลับวงอะไร
Tattoo Colour
Tattoo Colour ครับผม ว้าวเอ่อ Polycat ครับ
เออ Polycat นะ Polycat
เดฟ
คิดว่าคนนี้เป็นแฟนคลับของศิลปินวงไหน
ดูจักลุกดูจักลุก
น่าจะเย็นเป็ดหรือเปล่า
วาดฟ้าค่ะ
สองคนนี้เป็นแฟนคลับวงอะไรคะ ในงานแคทอ่ะในงาน
แต่งตัวแฟชั่นมากเลยอ่ะ เออตุ้มี่รับบิดก็ได้อยู่นะ
เออแฟนคลับ
เป็นแฟนคลับวงเย็นเป็ด
เย็นเป็ดค่ะ
เขาเป็นแฟนคลับวงอะไร
วงอะไรดี เดฟแล้วกันค่ะ น่าจะมีนไหมคะ
อ่า
อ๋อ
แล้วเราเป็นแฟนคลับวงอะไร
คอนบอย
ว่าคนนี้เขาเป็นแฟนคลับวงอะไร
โพลีแคทแล้วกันนะ
Solitude ค่ะ
คิดว่าคนนี้เป็นแฟนคลับวงอะไร
วงบัสหรือเปล่าอะเห็นเสื้อนิดนึง